ชิดวันนี้มูดริคมีโอกาสเสี่ยงโดนแบน 4 ปีนะถ้าผลการตรวจสารกระตุ้นเนี่ย confirm ว่าเขามีการใช้สารนี้นะครับวันนี้เราไปติดตามข่าวเชลซีพร้อมๆกันนะครับ ดุมดุมดูดูดุมดูดูดุมดุมดูดูดุมดูดูดู สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเบียร์ CFC และ Channel เบียร์ CFC นะครับเหมือนเดิมเรามาอัปเดตข่าวสารกันเป็นประจำโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีข่าวด่วนข่าวล่ามาแรงนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Channel นี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็ในวันที่เรามี meeting เราก็จะไลฟ์สดในวันที่เรามีโปรแกรมการแข่งขันของเชลซีเราก็จะมีการมาไลฟ์ระหว่างเกมด้วยถ้าไม่ดึกจนเกินไปนะครับเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้นะครับ ขอพูดเรื่องมิคาโล มูดริคก่อนละกันนะเพราะว่าเป็นประเด็นที่หลายคนก็ตกใจหลายคนก็ติดตามนะครับแล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากณตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยทั้งทางเจ้าตัวเองนะครับมูดริคเองแล้วก็ทางสโมสรเชลซีของเราเนี่ยก็ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการนะครับทางฝั่งของสโมสรเนี่ยนะก็ได้แถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ามีข่าวตั้งแต่เมื่อคืนนะครับว่า มิคาโล มูดริคเนี่ยได้รับแจ้งนะครับจากทาง FA หรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยว่าตรวจพบนะครับการใช้สารกระตุ้นนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไอสารเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดนะครับ มันเรียกว่าสารเมโดเนียมนะครับซึ่งก็เป็นส่วนประกอบของยาแก้ขาดเลือดหรือยาที่มันเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจนะครับแต่ว่าในส่วนของ การรักษาการโรคหัวใจจริงๆสารนี้ก็เป็นสารอันตรายที่ถูกแบนห้ามใช้ในอเมริกาและก็ส่วนหนึ่งในยุโรปด้วยนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ย สารนี้นอกจากที่จะมีผลที่ทำให้เลือดเนี่ยนะแก้อาการรักษาการที่เลือดไปไหลเวียนหล่อเลี้ยงหัวใจแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาไอ ยาเนี้ยนะครับสารตัวนี้ก็สามารถเพิ่มความสามารถเพิ่มความอึดเพิ่มความทนทานแต่ว่าเราจะไม่ลงลึกในเรื่องของรายละเอียดของยาอะไรต่างๆผมก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญแต่เอาเป็นว่านะครับเรียกง่ายๆว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือประเภทหนึ่งของสารกระตุ้นก็เป็นได้นะครับทีนี้เนี่ยทางสโมสรและก็นักเตะเองนะครับทุกคนในพรีเมียร์ลีกนะฮะหรือในยุโรปเองก็จะมีการตรวจสารกระตุ้นนะครับเป็นประจำนะครับจากการตรวจปัสสาวะนั่นเองนะฮะและล่าสุดเนี่ยทั้งทางสโมสรฟุตบอลเชลซีเอง แล้วก็มิคาโล มูดริคเองนะครับก็ได้ confirm ว่าการตรวจนะครับสารครั้งแรกเนี่ยเมื่อครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็ พบมีการใช้สารเมโลเดียมนี้นะครับในร่างกายของมิคาโล มูดริคเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับล่าสุดสถานการณ์ก็คือก็จะมีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าผลแล้วก็การทดสอบเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับและถ้าครั้งที่2เนี่ย ยังเจอสารนี้อีกนะครับมิคาโล มูดริคมีโอกาสเสี่ยงมากเสี่ยงสูงเลยที่จะโดนแบนจากการเล่นฟุตบอลเนี่ยโทษสูงสุดคือ4ปีนะครับต้องบอกว่า โทษสูงสุดคือ4ปีนะครับทางสโมสรก็ได้ประกาศว่าโอเคละนะครับ ทางเราเนี่ยแล้วก็นักเตะให้ความร่วมมือมาตลอดนะครับในการตรวจสารอะไรต่างๆแบบนี้นะครับเป็นประจำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วและเจ้าตัวเองนะครับมิคาโล มูดริคเองก็บอกว่าเขาช็อกมากนะครับเขาตกใจมากที่ได้รับแจ้งแบบนี้ซึ่งก็ได้รับแจ้งจริงแหละว่าเอ้ยผลการตรวจของเขาเนี่ยมันมีสารแบบนี้นะครับแต่ว่าเขายืนยันอย่างหนักแน่นเลยว่า เขาไม่ได้ตั้งใจไม่มีส่วนรู้เห็นไม่มีความตั้งใจใดๆในการที่จะละเมิดกฎในการที่จะผิดกฎหรือการใช้สารกระตุ้นอะไรต่างๆนะครับก็วันนี้มีการวิเคราะห์มากมายเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขานะครับความกดดันความฟิตนะครับการพัฒนาต่างๆตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับรวมถึงฤดูกาลที่แล้วในยุคของพอเชตติโน่นะครับก็ยังมีปัญหาที่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้รวมถึงล่าสุดเนี่ย เราเริ่มที่จะเห็นโอกาสนะ ที่เขาได้ลงสนามในบอลถ้วยในคอนเฟอเรนซ์ในยุโรปก็ยังดีนะครับเริ่มมีแววว่าจะพัฒนาขึ้นได้ในยุคของเอนโซ มาเรสกาหรือเปล่านะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยถ้าใครติดตามก็จะเห็นว่ามิคาโล มูดริคเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้ลงเล่นกับเชลซีมา5เกมแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ทางสโมสรเองนะครับก็ได้แถลงว่าก็เดี๋ยวกำลังจะพยายามตรวจสอบนะค้นหาว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับเป็นเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะก็ จะพยายามนะครับทำงานร่วมกับสมาคมอย่างใกล้ชิดแต่ทางสโมสรจะยังไม่มีการแสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็การตรวจสอบต่างๆตอนนี้ก็เป็นความลับด้วยนะครับมิคาโล มูดริคเองก็บอกว่าเขาก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ตอนนี้เขาเพียงแค่ตกใจแต่ก็ยืนยันว่าเขาเองเนี่ย ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้ตั้งใจนะครับทีนี้ถ้าเรามาพูดคุยกันหลายๆคนก็ อาจจะมา คิดกันแหละเถียงกันแหละว่าเฮ้ย มีการใช้จริงหรือเปล่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือว่าเป็นเรื่องของฟิตเนสเทรนเนอร์หรือเปล่าเรื่องของช่วงที่ ไปช่วยโปรแกรมทีมชาติหรือเปล่าไปกินอะไรผิดสำแดงกินยาอะไรอย่างเงี้ยต่างๆหรือเปล่านะครับ blah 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 ก็ต้องบอกว่า หนึ่งเลย เรื่องของความตั้งใจนะครับถ้าเราวิเคราะห์กันดูเนี่ยถ้าเราไม่รู้อะเราไม่ใช่เจ้าตัวนะครับไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่เจ้าตัวก็ยืนยันหนักแน่นขนาดนี้แล้วก็ยืนยันกับสโมสรขนาดนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวล ผมสรุปให้นะครับว่าถ้า ผลการตรวจนะครับครั้งที่2เนี่ยออกมาเป็นบวกนั่นก็คือเจอสารนี้อีกนะครับเขาโดนแบนทันทีแน่นอนนะซึ่งตอนนี้เนี่ย ระหว่างการตรวจสอบเนี่ย ก็ถูกระงับการแข่งขันอยู่แล้วนะครับห้ามลงแข่งขันในทุกรายการแล้วก็ ผลการตรวจจะเป็นเครื่องยืนยันและการตัดสินนะครับซึ่งโทษสูงสุด4ปีเนี่ยจะตัดสินนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจว่า จะรู้หรือไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับถ้าเจอสารก็โดนแน่นอนนะครับก็ถ้ายกกรณีก็คล้ายๆกับ พอป็อกบาที่โดนแบนก่อนหน้านี้4ปีนะครับเจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่ได้ใช้จริงๆนะครับแต่ก็โดนแบนซึ่งล่าสุดเนี่ยป็อกบาก็ได้รับการลดโทษหลังจากที่ยื่นอุทธรณ์อะไรต่างๆนานานะครับแต่นั้นก็พักไว้เรื่องของนักเตะทีมอื่น แต่นักเตะทีมเราอย่างมิคาโล มูดริคเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้ น่าเห็นใจแล้วก็น่าตกใจแล้วก็เหมือนกับว่าหลายๆคนก็คงจะเชียร์แล้วก็คงให้กำลังใจน้องมันอยู่ให้ค่อยๆพัฒนาแล้วก็แจ้งเกิดได้ในยุคของเอนโซ มาเรสกาสักทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเจอสถานการณ์นี้เข้าไป เจอแบนเข้าไปในช่วงนี้ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะแทบเรียกว่าหมดอนาคตกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับตอนนี้เรารอผลอยู่นะครับคาดว่าจะออกมาในเร็วๆนี้น่าจะได้ข้อสรุปว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแสดงความคิดเห็นในเรื่องของมิคาโล มูดริคนะครับว่าคิดว่าอย่างไรกันบ้าง คิดว่าน้องมัน อัพหรือว่า take หรือว่าใช้สารกระตุ้น จริงไหมนะครับหรือไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเป็นเพราะไปใช้ยาแก้ไข้อะไรหรือเปล่าก็เลยมีสารนี้ในส่วนผสมเข้าไปอะไรเงี้ยโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับอยากจะให้กำลังใจกันอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เอาละครับไปอย่างรวดเร็วอีกเรื่องนึงวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่บิวกันมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้แล้วเกี่ยวกับเชิ้ตสปอนเซอร์หรือว่าสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อ ของเชลซีนะครับซึ่งหลายๆสำนักเนี่ยก็ออกมารายงานกันว่ามันใกล้แล้วนะครับมันใกล้ที่จะประกาศแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของเสื้อหรือว่าหน้าอกเสื้อของเชลซีเนี่ยนะฮะ ก็เป็นที่พูดถึงกันมาเป็น2ฤดูกาลติดแล้วที่เราเริ่มฤดูกาลด้วยการที่ไม่มีสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อแต่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะมันไม่ได้ยาวนานขนาดนี้นะครับก็มีการประกาศ Infinite Athlete ไม่เต็มฤดูกาลมันก็เหมือนกับแบบ ใช้ไปก่อนนะครับแต่ว่าล่าสุดฤดูกาลนี้เนี่ยเชลซียืนยันหนักแน่นแล้วก็ confirm ว่า จะต้องดีลกันแล้วก็ต้องได้ราคาที่สโมสรพอใจเท่านั้นนะเพราะว่าสโมสรเนี่ยต้องการที่จะ ได้สปอนเซอร์หน้าอกเสื้อที่เป็นพันธมิตร partner ระยะยาวไม่ใช่ฉาบฉวยแล้วก็ต้องการที่จะได้ในราคาที่เหมาะสมนะไม่ใช่แค่25 30หรือว่า40ถ้าเกิดว่าเทียบกับคู่แข่งอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่ตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับรวมถึงอาร์เซนอลเองก็ตามนะครับที่เป็นคู่แข่งร่วมกรุงลอนดอนก็ต้องบอกว่า รายได้จากสปอนเซอร์เนี่ย มากกว่าเชลซีนะครับมาก เกือบเท่าตัวโดยเฉพาะของทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับน่าจะมากกว่าเชลซีเป็นเท่าตัวแต่ว่านะครับหลักๆมันก็คือเรื่องของเชลซีเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อนั่นเองนะครับซึ่งก็สโมสรตั้งใจว่าตั้งเป้าว่าอยากจะได้ที่ประมาณ60ล้านปอนด์นะครับในสัญญาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหรือว่าก่อนหน้านี้ที่มีการพูดคุยกันก็จะอยู่กันที่ประมาณ 30ถึง40 45 ล้านปอนด์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าล่าสุด จากที่เราเห็นฟอร์มการเล่นตอนนี้ใน Conference League นะครับกำลังจะเตะนัดที่6ในคืนวันพฤหัสนี้แล้วก็เข้ารอบไปอย่างผ่านฉลุยชนะรวดทุกนัดในพรีเมียร์ลีกเราชนะมา5นัดรวดและตอนนี้เนี่ยตารางคะแนนเราอยู่ในอันดับที่2นะครับถึงแม้ว่า มาเรสกาเองหลายๆคนเองบอกว่าเราไม่ได้เป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์เราไม่ได้แย่งแชมป์อะไรกับใครทั้งนั้นเราไม่พร้อม แต่ ตารางคะแนนนะครับไม่เคยหลอกใครตอนนี้เชลซีนะครับอยู่ในอันดับที่2ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงเพียงแค่2คะแนนเท่านั้น เรื่องที่แข่งมากกว่าพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้แข่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ และ สุดสัปดาห์นี้คืนวันอาทิตย์นะครับเชลซีจะลงเตะก่อนลิเวอร์พูลนะครับ2ชั่วโมงครึ่ง น่าสนใจตรงที่ว่าแต้มห่าง2คะแนนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเชลซีสามารถเอาชนะเอเวอร์ตันได้นะครับเชลซีบุกไปเยือนเอเวอร์ตันในช่วง3ทุ่มก่อนที่ลิเวอร์พูลจะลงเตะ นะครับถ้าเอาชนะเอเวอร์ตันเชลซีจะได้3คะแนนแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราว ทำเป็นเล่นอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงก็เอานะครับเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้สถานการณ์นะครับนักเตะเริ่มลงตัวอะไรต่างๆนะครับโคพาเมอร์อย่างเทพเพชรเม็ดงามในทีมเรารวมถึงนิโคลัสแจ็กสันที่ บ่นไปตบกระบาลไปแต่มันก็ยิงไปเรื่อยนะครับเพราะนั้นทำให้สถานการณ์ของเชลซีเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างดีมาก squad depth ของทีมเราใหญ่มากซึ่งสามารถจัดทีมพรีเมียร์ลีกจัดทีมบอลถ้วยและรวมถึงล่าสุดเนี่ยส่งนักเตะอะคาเดมี่ลงไปแข่งขันได้ด้วยแล้วก็ได้ผลตามต้องการด้วยเพราะนั้น ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง คุณพร้อมไหม คุณสนใจไหมที่จะเป็นสปอนเซอร์ เสื้อของเรานะครับซึ่งอาจจะคว้าแชมป์อะไรบ้างก็ได้ในฤดูกาลนี้และเสื้อของเราในฤดูกาลนี้พร้อมกับสปอนเซอร์ของคุณเนี่ยมันก็จะติดตราตรึงใจไปอีกนานเท่านานนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สื่อเนี่ยก็รายงานกันว่าในส่วนของสปอนเซอร์เสื้อของเชลซีก็น่าจะเป็น นะครับมี บริษัทที่เป็นสายการบินอยู่3สายการบินซึ่งก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อมานะครับแล้วก็บริษัทเทคโนโลยีอีก2บริษัทนะครับซึ่งถ้าเราดูบริษัทสายการบินเนี่ยหลักๆเลยที่ present ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือ Emirates แล้วก็ Etihad เนี่ยทั้ง2สายการบินนี้นะครับเป็นสายการบินยักษ์ใหญ่ที่สนับสนุนอาร์เซนอลแล้วก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็คิดว่าน่าจะตัดทิ้ง สายการบินที่มีข่าว มากๆก่อนหน้านี้ก็คือกาตาร์แอร์เวย์สนะครับซึ่งถ้าลองเอาโลโก้กาตาร์เนี่ยมาติดบนเสื้อเชลซีในปีนี้ก็ค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับรวมถึงอีกหลายๆสายการบินก็ต้องบอกว่าสายการบิน top 20 top 20 นะที่โลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับกว่าครึ่งยังว่างอยู่นะครับกว่า 10-11 สายการบินเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปว่าสปอนเซอร์เสื้อของเชลซีนะครับจะเป็นบริษัทอะไรจะเป็นบริษัท tech หรือเปล่าหรือจะเป็นสายการบินนะครับคาดว่าในอีกไม่กี่อึดใจนะครับวัน2วันนี้เราก็น่าจะได้มีความชัดเจนมากขึ้นน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วที่หลายๆสปอนเซอร์ก็กำลัง bid กำลังแย่งที่จะเป็นสปอนเซอร์เชลซีในฤดูกาลนี้นะครับเนื่องจากผลงานที่ ดีขึ้นมานั่นเองนะครับก็เชียร์ต่อไปเชียร์กันไปแบบนัดต่อนัดสำหรับแฟนบอลเชลซีให้เราเก็บ3คะแนนได้เรื่อยๆแล้วบอลถ้วยแล้วก็เข้ารอบลึกๆแล้วกันนะครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ2สถานการณ์ล่าสุดของเชลซีตอนนี้ที่ยังคงจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันต่อไปสำหรับผลการตรวจสารของมิคาโล มูดริคและผลที่ตามมานะครับก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ละกันนะครับเป็นกำลังใจให้น้องมันแล้วหวังว่านะซึ่งไม่รู้จริงแต่พี่หวังว่าน้องมันจะไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วก็ ผลการ ตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ ขอให้ไม่เจอละกันนะครับจะได้จบปัญหาไปโฟกัสกันที่ฟอร์มการเล่นนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าเรื่องของมูดริกเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนเรื่องของสปอนเซอร์เสื้อเชลซีนะครับที่ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่น้องๆอยากจะได้สปอนเซอร์อะไรมาติดที่หน้าอกเสื้อเชลซีของเราคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเอาละครับวันนี้ผมมีเปิดนะฮะคอมเมนต์เตรียมไว้สักนิดหนึ่งก็เลยในช่วงท้ายรายการท้ายคลิปนะครับมาดูคอมเมนต์กันหน่อยนะ คุณณัฐพงศ์บอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนเจ้าของใหม่เนี่ยหน้าอกเสื้อก็มีปัญหาก็หลายๆเรื่องนะครับเป็นเรื่องของ ราคาด้วยถ้าเราเทียบกับคู่แข่งนะครับแล้วก็เรื่องของการที่ต้องมาดีลอะไรกันใหม่หมดรวมถึงอาจจะมีเรื่องของสปอนเซอร์ที่เป็นพวกเว็บพนันอะไรก็แวบวับเข้ามาด้วยแต่ว่าทีมใหญ่อย่างเชลซีเราเนี่ยก็ไม่ได้มีการรับสปอนเซอร์พนันมานะครับสำหรับหน้าอกเสื้อนะแล้วก็กำลังจะโดนแบนเร็วๆนี้ด้วยจากพรีเมียร์ลีกที่จะไม่ให้ใช้ตั้งแต่ฤดูกาล 2026 ถึง 2027 นะเพราะนั้นตัดไปได้เลยส่วนสปอนเซอร์ทั่วไปธรรมดาเนี่ยหลังจากสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆเนี่ย ตังมันก็ค่อนข้างหายากนะแต่เราก็ ค่อนข้างตั้งค่าตัวของเราไว้สูงพอสมควรเช่นกันนะครับ เราห้ามสะดุดก็เชียร์กันต่อไปเรื่อยๆนะครับคุณลีโอบอกว่าสายการบินก็ดีครับเผื่อได้อยู่กันยาวๆเหมือนทีมอื่นๆนั่นนะสิฮะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นของอาร์เซนอลเนี่ยนอกจากสปอนเซอร์จะเป็น Emirates แล้วนะครับที่เสื้อก็ยังได้สิทธิ์นะครับเรื่องของสนามด้วยเรื่องของหลายๆอย่างเพราะนั้นถ้าเกิดเป็นสายการบินกาตาร์ก็ลองสปอนเซอร์หลายๆอย่างให้กับเชลซีก็เป็นได้นะครับแต่เรื่องของชื่อสนามเนี่ยเชลซีก็เป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างจะยืนหยัดใช้ชื่อสนามมากกว่าที่จะใช้ชื่อของสปอนเซอร์มาเป็นชื่อสนามอย่างเช่น Emirates Stadium หรือว่า Etihad Stadium อะไรอย่างเงี้ยนะครับของเราเป็น Stamford Bridge นะครับ สายการบินหนองงูเห่า <laughs> น่าจะแถวสุวรรณภูมินี้นะอาจจะสปอนเซอร์ ทีม ฟุตซอลอะไรของเราก็ได้สักทีมหนึ่งนะครับส่วนคุณโซฟาบอกว่าพี่มิลันเสื้อเชลซีแท้แนะนำไหมในประเทศไทยนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ซูเปอร์สปอร์ตแล้วก็อาริได้เลยนะครับไปเลือกไปลองไปสวมใส่ได้ส่วนในออนไลน์ก็เชลซีเมกะสโตร์นะครับ คิดเห็นอะไรบ้างกับคลิปนี้ฝากคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ